นิสักคียะกัน ว่าด้วยอาบัติปาจิตตีที่ต้องสละสิ่งของ ปัตตวรรค วรรคว่าด้วยบาตรเป็นวรรคที่3มี10สิกขาบทคือ สิกขาบทที่1ปัตตวรรคในนิสักคียะกัน ห้ามเก็บบาตรเกิน1ลูกไว้เกิน10วัน ภิกษุฉัพพัคคีสะสมบาตรไว้เป็นอันมากถูกมนุษย์ติเตียนว่าเป็นพ่อค้าบาตร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุเก็บบาตรอติเรกคือที่เกิน1ลูกซึ่งเกินจำเป็นสำหรับใช้เป็นประจำ ถ้าเก็บไว้เกิน10วันต้องนิสักคียะปาจิตตี สิกขาบทที่2ปัตตวรรคในนิสักคียะกัน ห้ามขอบาตรเมื่อบาตรเป็นแผลไม่เกิน5แห่ง ช่างหม้อปวารณาให้ภิกษุทั้งหลายขอบาตรได้แต่ภิกษุทั้งหลายขอเกินประมาณจนเขาเดือดร้อน พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุขอบาตรต้องนิสักคียปาจิตตี ภายหลังมีเรื่องเกิดขึ้นจึงทรงผ่อนผันให้ขอได้ในเมื่อบาตรหายหรือบาตรแตกหรือบาตรเป็นแผลเกิน5แห่ง สิกขาบทที่3ปัตตวรรคในนิสักคียกัน ห้ามเก็บเภสัช5ไว้เกิน7วัน มีผู้ถวายเภสัช5สำหรับคนไข้คือเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยแก่พระปิลินทวัชชะ ท่านก็แบ่งให้บริษัทของท่านซึ่งเป็นภิกษุ ภิกษุเหล่านั้นเก็บไว้ในที่ต่างๆเภสัชก็ไหลเยิ้มเลอะเทอะ วิหารก็มากไปด้วยหนู คนทั้งหลายพากันติเตียน พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ให้เก็บเภสัช5ไว้บริโภคได้ไม่เกิน7วัน ถ้าเกิน7วันต้องนิสักคียปาจิตตี สิกขาบทที่4ปัตตวรรคในนิสักคียกัน ห้ามแสวงและทำผ้าอาบน้ำฝนเกินกำหนด ภิกษุฉัพพัคคีทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตผ้าอาบน้ำฝน จึงแสวงหาและทำนุ่งก่อนเวลาจะถึงหน้าฝน ต่อมาผ้าเก่าชำรุดเลยต้องเปลือยกายอาบน้ำฝน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ให้แสวงหาผ้าอาบน้ำฝนได้ภายใน1เดือนก่อนฤดูฝน ให้ทำนุ่งได้ภายใน15วันก่อนฤดูฝน ถ้าแสวงหาหรือทำก่อนกำหนดนั้นต้องนิสักคียปาจิตตี สิกขาบทที่5ปัตตวรรคในนิสักคียกัน ให้จีวรภิกษุอื่นแล้วห้ามชิงคืนในภายหลัง พระอุปนนทสักยบุตรชวนภิกษุรูปหนึ่งเดินทางไปชนบท เธอว่าจีวรชำรุดมากเธอไม่ไป พระอุปนนทะจึงให้จีวรใหม่ ภายหลังภิกษุนั้นเปลี่ยนใจจะตามเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระอุปนนทะโกรธจึงชิงจีวรคืนมา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุให้จีวรแก่ภิกษุอื่นแล้วโกรธไม่พอใจ ชิงคืนเองหรือใช้ให้ชิงคืนมาต้องนิสักคียปาจิตตี สิกขาบทที่6ปัตตวรรคในนิสักคียกัน ห้ามขอได้เอามาทอเป็นจีวร ภิกษุฉัพพัคคีเที่ยวขอได้เขามาให้ช่างหูกทอเป็นจีวร ได้เหลือก็ไปขอเขาเพิ่มให้ช่างหูกทอเป็นจีวรอีก ได้เหลืออีกก็ไปขอได้เขาสมทบเอาไปให้ช่างหูกทอเป็นจีวรอีกรวม3 ครั้ง คนทั้งหลายพากันติเตียนพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ จึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุขอได้เขาด้วยตนเองเอามาให้ช่างหูกทอเป็นจีวรต้องนิสักคียปาจิตตี